สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนทำกับข้าวแบบบ้านๆค่ะ เมนูปลาร้าผัดไข่เป็นเมนูที่อร่อย กินกับผักสดอร่อยมาก เคยมีใครกินเมนูนี้บ้างคะแม่ก้อยกินตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะคะ แล้วก็รู้สึกหิวเนาะ การทำปลาร้าผัดไข่หรือว่าปลาจ่อมกุ้งผัดไข่เนี่ยก็จะทำคล้ายๆกันนะคะ ก็จะใส่หอมนะคะ แล้วก็กระเทียมเนาะ สับให้ละเอียดสักประมาณนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ตามด้วยพริก แล้วก็จะนำไปผัดในน้ำมันนะคะ ให้มีกลิ่นหอมสักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็จะตามด้วยไข่เนาะ แต่ถ้าใครอยากใส่หมูสับด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปด้วยยิ่งดีเลยนะคะ แต่วันนี้แม่ก้อยจะมีวัตถุดิบประมาณนี้นะคะ ทุกคน เราก็จะผัดไข่ไปเรื่อยๆ ให้ไข่เขามีความสุกสักหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวจะตามด้วยปลาร้านะคะ ใครชอบเป็นแบบปลาร้าสับก็สามารถใช้ปลาร้าสับได้นะคะ แต่วันนี้แม่ก้อยใช้เป็นน้ำปลาร้าแบบนี้ คือมันกินง่ายกว่ากันนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ แล้วก็จะผัดไปนะคะ บอกเลยกลิ่นตอนนี้คือหอมมากนะคะ การปรุงของเขานะคะไม่มีอะไรมากเนาะ เขาจะมีความเค็มมาแล้ว เพราะว่าเราใส่ปลาร้าใช่ไหมคะ เราก็จะตัดด้วยน้ำตาลเล็กน้อยเนาะ ผงชูรสนิดนึง แล้วก็พริกป่นนะคะ ก็คือน้ำตาลเนี่ยตัดตามความเค็มของปลาร้าได้เลยนะคะ ถ้าเราลองชิมดูแล้วก็ยังรู้สึกเค็มอยู่ สามารถใส่น้ำตาลลงไปได้อีกหน่อยนึง หรือใครชอบออกเปรี้ยวหน่อยบีบมะนาวลงไปก็ได้นะคะ อยู่ที่เราเลยเนาะว่าอยากกินแบบไหนนะคะ วันนี้แม่ก้อยก็จะกินกับเมนูผักสดนะคะ ก็จะมีทั้งสตอนะคะ มีถั่ว มีแตง มีมะเขือ บอกเลยว่าอร่อยมาก เสร็จแล้วก็โรยผักชีสักหน่อยนึงนะคะ นี่ตักเสิร์ฟได้เลย วันนี้ก็คือมีเมนูคั่วกลิ้งนะคะ คั่วกลิ้งผัดตั้งแต่เมื่อวานทุกคนผัดเยอะมากนะคะ สามารถอุ่นวันนี้ได้อีกถ้วยหนึ่ง แล้วก็มีปลาร้าผัด แล้วก็จะมีไข่ต้มนะคะ แล้วก็จะมีผักสด เดี๋ยวจะเดินไปเก็บผักกระถินด้วย บอกเลยเข้ากันสุดๆค่ะ